안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาชวนเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องของ BABYMONSTER เริ่มที่เรื่องนี้เลยดีกว่าชุดคู่ชุดใจน่ารักวันใส่แบลกรุ๊ปหนึ่งนะครับในคลิปซ้อมเต้นของเพลงชีตเสื้อคู่ระหว่าง AHYEON กับ PHARITA นะครับแล้วก็กางเกงคู่กันระหว่าง PHARITA กับรามิใส่เสื้อ Calvin Klein ของคู่กันนะครับระหว่าง AHYEON กับ PHARITA และ PHARITA ก็ใส่กางเกงคู่กันกับรามินั่นเองโมเมนต์นี้แฟนๆเห็นแล้วก็ต่างบอกว่าน่ารักมากเลย ไม่รู้ว่าไปซื้อด้วยกันหรือว่าสปอนเซอร์หรือว่าอะไรยังไง แต่มันเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วก็เฮ้ยน่ารักดี เด็กๆในวงเนี่ยใส่ของคู่กันใช้ของคู่กันแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับใครที่เป็นเมนของ PHARITA AHYEON แล้วก็รามิน่าจะชื่นชอบโมเมนต์น่ารักเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเห็นแล้วเนี่ยก็ยิ้มตามได้ง่าย ๆ เลยกับเสื้อคู่กางเกงคู่ของ AHYEON PHARITA และ PHARITA รามิเมื่อพูดถึงรามิแล้วนะครับเรื่องของอาการปอดรั่วนั้นเนี่ยก็ถือว่าโหซ้อมกันหนักหน่วงมากเลยเหมือนกันช็อตโมเมนต์นี้นะครับเกิดขึ้นในคลิปนี้แหละที่เด็กๆนั้นพูดคุยกันกับรามิหลังจากที่เดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้ว PHARITA เนี่ยได้โทรคุยกันกับรามิถามถึงอาการ RORA ก็รีบเข้ามาเลยว่าเป็นยังไงบ้างได้ตรวจยังเจ็บตรงไหนรามิก็บอกว่ามันคือภาวะปอดรั่วนะก็งงกันไปเลยนะครับแต่ละคนก็เริ่มแสดงอาการเป็นห่วงออกมา CHIQUITA ที่เล่นมือถืออยู่ก็หยุดฟังทุกคนคือตกใจกันมากอาการจะรุนแรงหรือเปล่าหรือยังไงรามิก็เล่าอาการไป CHIQUITA เนี่ยคือฮะ มันแบบเป็นห่วงพี่มากๆ และก็เด็กๆเนี่ยทยอยเดินเข้ามาเพื่อที่จะคุยกับรามิผ่านทางโทรศัพท์จนสุดท้ายรามิก็อาการปลอดภัยหายห่วงนะครับในตอนนี้ก็ขึ้นโปรโมทเรียบร้อยแล้วแฟนๆก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายต้องรีบพักผ่อนเลยนะอย่าฝืนเพราะว่าในคลิปเนี่ยรามิก็แบบว่าพยายามที่จะฝืนอยู่มาซ้อมกับเพื่อนๆถึงจะซ้อมได้ไม่มากแต่ก็ยังไม่อยากขาดซ้อมได้เห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยกันระหว่าง member ในวงนะครับก็อย่างที่บอกไว้เลยว่าเด็กๆเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะกว่าจะฝึกกว่าจะซ้อมกว่าจะได้เข้ารายการกว่าจะได้มาเป็น BABYMONSTER แบบ 7 คนแบบนี้มันไม่ง่ายเลย ดังนั้นทั้งวงเนี่ยมันเหมือนเป็นครอบครัวกันไปแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เม้นต์กันมานะครับและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ